สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละนี่ก็ครบเวลาออกประชุมแล้วเนาะ
ค่ะ
GM ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ
เวลา 13 นาฬิกาค่ะ สามารถเริ่มการประชุมได้เลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นเริ่มเลย
วาระการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นวาระเกี่ยวกับการผลิตสินค้าใหม่ค่ะคอนเซปต์ Collection Summer ในปีนี้ค่ะ โดยที่เราได้มีการแจกแจงการทำงานไปแต่ละแผนกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แต่ละแผนกอธิบายการทำงานของตัวเองนะคะ เริ่มที่แผนกดีไซน์ได้เลยค่ะ
ค่ะในส่วนของดีไซน์ใหม่ของเรานะคะ ที่จะเป็นในธีมของ summer เนี่ยทางทีม product นะคะได้ออกแบบร่วมกับทาง Jewelry Maker นะคะไว้ 2 แบบค่ะ โดยจะเลือกเป็นรูปทรงของสัตว์ทะเลค่ะ ที่สามารถสื่อความหมายได้ดีนะคะ แบบที่1เนี่ยเราจะเลือกเป็นรูปทรงโลมาค่ะ ที่สื่อถึงความสดใสร่าเริงมีชีวิตชีวาค่ะ และทางนี้นะคะยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักชั่วนิรันดร์ค่ะซึ่งถือว่าเป็น topic ที่ดีมากค่ะ
อ่า
อืมค่ะ
เข้ามานี่ค่ะ
ส่วนแบบที่2นะคะเราจะเลือกเป็นรูปทรงปลาดาวค่ะ รูปทรงปลาดาวนะคะ จะมีความเชื่อเกี่ยวกับความปลอดภัยทางด้านการเดินทางทางน้ำค่ะ
โอเคค่ะ
ตามที่ฝ่ายดีไซเนอร์ได้กล่าวมานะคะ เราคิดว่าจะใช้ขวดแก้วสีใสของน้ำอัดลมหรือว่าขวดโซดามาทำนะคะ ธีมหลักๆเป็นธีม summer ใช่ไหมคะ ก็จะสื่อถึงความสนุกสนานงานรื่นเริงค่ะ ที่เราคิดจะทำในตอนนี้นะคะ จะเป็นสร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อมือค่ะ ดีไซน์คร่าวๆจะเป็นแนวมินิมอลสามารถ match ได้กับเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ค่ะ แล้วก็โดดเด่นด้วยดีไซน์น่ารักน่ารัก
แล้วถ้าจะเพิ่มคอลเลคชันให้มันดูแบบเหมาะสมกับวัยทำงานเนี่ยมีแผนการยังไงคะ
ก็สามารถสั่ง custom สีแล้วก็สายสร้อยได้กับทางเว็บไซต์โดยตรงของบริษัท
โอเคค่ะ
เดี๋ยวต่อไปขอเป็นแผนกการเงินค่ะ
ขออนุญาตนะคะสำหรับงบประมาณเริ่มต้นในการผลิตสินค้าตัวอย่างสำหรับการถ่ายโปรโมท
ค่ะ
เพื่อ โปรโมททางออนไลน์ แล้วก็การจัดบูธตามห้างร้านต่างๆเนี่ยขอตั้งไว้ที่ 800,000 ค่ะ
ตามรายละเอียดเอกสารดิฉันคิดว่างบประมาณยิง ad ค่อนข้างสูงไปหน่อยนะคะช่วยปรับลงมาได้ไหมคะบัญชี
ลดได้ค่ะหลังจากนี้จะพูดปรับงบประมาณลงกับทาง marketing แล้วก็ทำสรุปอีกรอบให้นะคะ
ได้ ค่ะ ต่อไปเป็นทาง Marketing เลยค่ะ
ค่ะในส่วนของ Marketing นะคะ จะเน้นจุดขายเป็นแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ ในส่วนของออนไลน์เนี่ยจะมีทาง Content Maker ช่วยในการทำแบบออนไลน์ก็คือทำพวกขายในแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ เช่น TikTok Instagram หรือว่า Face ค่ะ ส่วนในการขายแบบออฟไลน์เราจะทำเป็นโบรชัวร์แจกตามบูธค่ะ
ในส่วนของการคิดคอนเทนต์ทางออนไลน์นะคะ เราจะใช้แพลตฟอร์มทาง TikTok Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ โดยการจ้างดารา รีวิวสินค้าเพื่อให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ค่ะ
สำหรับดิฉันคิดว่าดาราค่ะอาจจะใช้งบประมาณสูงไปนิดนึงค่ะ อาจจะลดลงเป็นTikToker หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ที่วัยรุ่นสามารถเข้าถึงได้ อันนี้จะสามารถลดงบประมาณได้ด้วย สามารถคุยกับทาง Marketing ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำทางสรุปให้กับทาง CEO ทีหลังใช่ไหมคะโอเคค่ะต่อไปเป็นแผนก HR ค่ะ
ทางแผนก HR นะคะได้รับขอความร่วมมือจากทางแผนก Marketing นะคะให้จัดหาบุคลากรมาเป็นพนักงานลงบูธทุกสาขาค่ะ ที่เราทำ MOU ไว้
สำหรับการประชุมในวันนี้นะคะ เราก็ได้ข้อสรุปว่าเดี๋ยวเราจะทำการประชุมอีกทีนะคะ โดยที่จะเป็นการอัปเดตเรื่องของงบประมาณของทางฝ่าย Marketing ค่ะ แล้วก็ส่วนวันของการประชุมเดี๋ยวจะอัปเดตผ่านทางในบริษัทนะคะ
โอเค งั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงานตามหน้าที่ของตัวเองนะคะ ส่วน GM ก็ช่วยส่งรายงานสรุปมาให้ใหม่ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ